สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง XampleZ นะ วันนี้เนี่ยผมก็จะมาอัปเดต ไอ ดี สอง นะครับผม ไอ ดี นี้เนี่ยก็คือไม่ได้เติมเงินเลยสักบาทเดียวนะ ทุกคนไม่ว่าจะเป็นแพ็คแปดสิบเก้าบาท หรือว่าแพ็คอื่นๆเลยนะ หรือว่าเป็นแบบ ruby แบบเติมอ่ะผมก็ไม่เคยเติมเลยนะครับผมเออก็เล่นเป็นสายฟรีนะสำหรับ ไอ ดี นี้โอเคก็นี่ครับผมตามภาพเลยนะ ผมเริ่มเล่นตอนโคลโบดันมาจินะครับผมก็เปิดได้เจ้าริวนะเออแต่ตอนนั้นเนี่ยคือแบบคิดว่าแบบผมอ่ะเริ่มเล่นประมาณแบบสุดท้ายเลยอะทุกคนเออก็คือแบบว่ารอเพิ่มโอกาสเบลใช่ปะแต่มันไม่มีเว้ยก็คือแบบพลาดไปแล้วนะก็เปิดได้ริวมานั่นเองนะครับโอเคแล้วก็เปิดพวกเกียร์คริสต์มาสมาด้วยนะครับผมดูทุกคนเดี๋ยวมาดูกันเลยนะว่าตัว Ranger เนี่ยผมเปิดได้อะไรบ้างนะ เนี่ยเดี๋ยวเรามาดูกบก่อนดีกว่านะกบ hyper นะครับผมผมก็มีตอนนี้นะปึ๊บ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 มีสิบสองตัวแล้วนะเออส่วนกบไอ้นี่นะครับผมกบร่าง ultra เนี่ยผมก็มีทั้งหมดเดี๋ยวผมเลื่อนให้ดูเลยนะครับผมทุกคนที่จริงเนี่ยกดไอ้ตรงแบบฟิลเตอร์มันจะง่ายกว่านะโอเคตอนนี้เนี่ยผมก็มีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ตัวนะครับผมโอ้โหก็แน่นอนนะทุกคนอีกแค่หกตัวเนี่ยผมก็จะสามารถปั้น max ได้แล้วนะโอเคสำหรับ Ranger นะครับผมผมก็จะเปิดให้ดูนะว่าผมเปิดได้ตัวอะไรบ้างนะครับ อ่าสำหรับ collabo นะทุกคนเอ้ยอันนี้ก็มีเจ้าแซลลี่เห็ดพิษด้วยเออแล้วก็มีตัวไหนอีกมีนี่ครับผมเจ้าแซลลี่ยุคหินทรงผมแอฟโฟนะตัวนี้เนี่ย อ่าแนะนำเอาไปเล่นใน stage หลักแล้วก็เป็น hard เนี่ยโหมด hard นะทุกคนมันจะเล่นได้ดีนะสำหรับเจ้าตัวนี้ แล้วก็มีโคนี่นี่ครับผมตัวนี้เนี่ยเป็นตัวที่เกลือในแพ็คแปดสิบเก้าบาทนะครับผมถ้าเกิดใครแบบเปิดแพ็คนั้นนะโอเคมุนริยานน่ะตัวดีเลยตัวนี้ก็พอใช้งานได้นะครับแล้วก็ตัวนี้ครับผมตัวก็ถือว่าใช้งานได้ดีนะ แล้วก็นี่เลยเอเลนสำหรับทีมแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะแบบทีมทีมที่เราเล่นเองเนี่ยมันจะใช้งานดีนะครับแต่ว่าผมเนี่ยถอดเกียร์มันออกมานะเดี๋ยวก็ค่อยแบบรอวันเสาร์นะครับเพราะว่าจะได้แบบอัพเกียร์แล้วก็เอามาใส่ให้มันนะโอเคแล้วก็แบบธาตุของผมอะทีมของผมขาดธาตุไฟนะก็คืออยากจะได้เอลิสมากเลยรอแบบว่าเอลิสมาให้ได้อยู่ใน ไอ ดี นี้นะครับผมถึงจะปั้น max นะดูดิคือมีแต่ทีมแบบธาตุไม้อะเออธาตุไฟก็มีแต่ไอเนี่ยคือมันกากอะทุกคน โอเคแล้วก็มีบอจระเข้ด้วยไลเนอร์ก็ได้เหมือนกันนะครับผมตอนนั้นเนี่ยคืออยากได้รีไวแต่ได้ไลเนอร์มาโอ้โหนี่นี่จังนะโอ้โหรอบนี้เนี่ยคือแบบ ผมไม่ได้ฮิมาวริไม่ได้ชินจังเลยนะเสียดายเสียดายอยู่ โอเคก็คือเรามี ruby จำกัดนะครับเพราะว่าไม่ได้เติมและก็เจ้าแซลลี่หมากรุกเนี่ยถือว่าเป็นตัวการบินที่ผมยกให้เป็นตัว number one เลยนะส่วนตัวรองมาก็เป็นเจ้าอ่าแซลลี่ เขาเรียกว่ามูลตุ๊กตาหิมะอะไรสักอย่างนี่แหละตัวนั้นนะทุกคนนี่ครับผม เจสสิก้า ริว โคนี่ บาวนักมายากล กอบลินสเลเยอร์ อลิส แล้วก็แซลลี่หมวกแดงนะครับผม โอเค คือตอนแรกอะผมอาจจะเล่นเป็น combo เว้ย ก็จะเป็นแบบว่า combo ตัดแร่นะ แต่ทีนี้เนี่ยก็คือแบบโอเค เรามีเราไปเปิดได้เกียร์นี้นะครับ ก็เลยปั้นเจ้ากอบลินสเลเยอร์เนี่ยมาเป็น max เลยนะครับผม โอเคทุกคน เดี๋ยวไปดูร่าง แปด ดาวธรรมดากันดีกว่านะ แปด ดาวธรรมดา Ranger โอเค จัดเรียงระดับ เราเปิดได้ตัวอะไรบ้างที่ใช้งานได้นะ เดี๋ยวดูให้นะครับผมทุกคน อ่าตัวนี้ก็เอาพอแบบใช้งานได้นะสำหรับลีกแบบไม่สูงมากนะครับผม โอเค คนนี้ไอ้นักสู้ไฮเอลเนี่ยก็เยอะเหมือนกันเด้อ แต่ผมไม่ทำแบบเป็น พี ร้อยนะ อ่า เดี๋ยวเราขอเลื่อนเปิดตัวที่พอใช้งานได้นะครับ อ่า ตัวนี้ผมเปิดได้ไลเนอร์สองตัวเลย โอ้โห คือแบบโคตรเกลือ อยากได้รีวายแต่ได้ไลเนอร์ แล้วก็นี่ครับผม โคนี่ตัวนี้เป็นตัวแทงที่โคตรจะถึกเลยนะ ใครที่จะไอเนี่ยแบบเอามาแบบปั้น max แบบเป็นตัวยืนหน้าก็ได้นะครับผม นี่แล้วก็เปิดได้เคอีกตัวหนึ่ง เออ เป็นไงล่ะทุกคน เปิดได้เคมาสองตัวเลยนะ แล้วก็มีนี่ครับผมบาตัวตลกนะ ตัวนี้ก็ยังป่วนได้พอใช้งานได้นะครับผม แล้วก็มีฮิเมะนะ ใครไม่มีตัวบอมตะก็ไปใช้ได้เลยนะครับ แล้วก็มีกบนะครับ ประมาณนี้นะ โอเค เดี๋ยวเราไปลุย พี วี พี กันเลยดีกว่านะครับผม แบบว่าเพื่อทดสอบทีมกันเลยนะ ผมว่าผมเนี่ยก็สามารถยืนได้ประมาณแบบเพชรสอง ถ้าเกิดมากสุดก็เพชรหนึ่งนะครับผม โอเค ตอนนี้ก็ยังไม่ได้ไต่ลีกนะครับผมเล่นแค่แบบเอาภารกิจเฉยๆ อ่ะทีมนู้นเนี่ยเขาก็มีน่ากลัวอยู่ ผมให้สองตัวนี้เลยแล้วกันนะ แล้วก็จะมีเจ้าเอลิสด้วย โอเค เดี๋ยวเราสู้กันเลยแล้วกันนะ โอเคครับผมทุกคน ผมก็ใช้เป็นทีมที่หนึ่งนะ แบบเอาแบบแค่นี้ก่อน เล่นแค่นี้ก่อนนะ อ่า ก็รอเอลิสมานะครับผม เพราะว่าจะได้แบบครบธาตุไง เออ แต่คือแบบมันไม่ออกอ่ะ ทุกคนก็คิดเอา ไอ ดี หลักยังไม่ออกเลย ไอ ดี นี้ก็อาจจะออกนะ เพราะว่าผมรู้สึกเนี่ย ไอเจ้าแสงมืดเนี่ย มันชอบมาตกอยู่ใน ไอ ดี สอง ผมนะครับผมทุกคนก็ดู อลิติกิ อามาเบานักมายากล โอ้โห เจสสิก้าแสงอีก คือแบบครบอะ ครบเลยอะ ถ้าได้เจมม่วงมาอีกนะ โอ้โห ผมมีร้องอะ เพราะว่า ไอ ดี นี้เนี่ยมันดูดแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะ ตัว ตัวพวกแสงมืดไปจาก ไอ ดี หลักของผมนะ โอเคครับ มาทุกคน นี่ฝั่งนู้นเขาก็ซื้อแบบป้อมไอ้เจ้าเมอร์รี่มาด้วยนะ เฮ้ย ฝั่งนู้นแร่มันเด้งว่ะ ดูดิแร่เด้งพันหนึ่งก็เกียร์น่ะ เออ ทุกคนก็คิดเอา แถมมาเด้งใส่กอบบินผมด้วยนะ กอบบินผมยิ่งแบบใช้แร่เยอะอยู่ โอเค โอเค เราก็ชนะได้นะครับผม เอ้ย แต่ก็ไม่แน่นะ เมโลดัสเนี่ย ตัวแทงถึก โอ้ เรียบร้อย แตกเลยวะ โอเคครับผมนะ เฮ้ย เขามี วี วัน ด้วย ของผมเป็น วี ทู นะ <laughs> โอ้ย โคตรจะบังเอิญนะทุกคน โอเคครับผมมา แล้วก็เหลืออีกสี่ตาเท่านั้น ฝั่งนู้นเขาน่ากลัวตรงไหน ตัดแร่สองตัว สามดิตัวนี้ด้วย เออ แล้วก็มีเพิ่มแร่นะ แต่ตัวนี้เนี่ย ถ้ายังไม่ max เนี่ย ผมแนะนำให้ใช้เป็นร่าง ultra ก่อนนะครับ ผมจะได้ปล่อยตัวเร็วนะ โอเค ก็ลองดูแล้วกันนะ อาจจะโดนลำนำเย้ายวนเยอะหน่อย แต่ผมมี Goblin Slayer เนี่ย เป็นธาตุน้ำเนี่ย เอามายืนกันไว้อยู่นะ ไม่รู้ว่าจะยืนยื้อไหวหรือเปล่า โอเค กด auto คูณสองเลยแล้วกันนะ ที่ผมไม่ชอบกด auto คูณสองทุกคน เพราะว่ามันชอบไปอัพแร่ให้เว้ย ถ้าเกมเขามีแบบว่าปิดระบบการอัพแร่เวลาเรากดอัตโนมัติเนี่ย คือจะดีมากกว่านี้ เอ้ย เดี๋ยวปล่อยตัวการบินด้วยด้วย โอเคครับ สอยไปเรียบร้อยแล้ว โอเค ฮิมาวาริว่าไง โดนไปดิ Goblin Slayer ของเรา โอเค ก็คือปั้นมาไม่เสียดายนะ เพราะว่าอย่างน้อยเนี่ยก็เอามายืนแบบถึกเป็นแนวหน้า แล้วก็ให้แนวแผงหลังเนี่ยมันยิงไปเรื่อยๆนะ เออ แล้วก็ถ้าเกิดว่ากบผมครบ ยี่สิบ ตัวเนี่ย ยังไม่มีแสงมืดตัวไหนโหดนะ ผมก็จะปั้นเจ้านี่เลยครับผม เจสสิก้านะครับผม เพราะว่า damage ไว้ใจได้เลยสำหรับตัวนี้นะ โอเคเขาพัดมานะ ผมไม่ใช้ item ละกัน เพราะว่าต้องการแบบให้แต้มมันได้เยอะนะ โอเค อุ้ยดูดิ เห็นปะ มันปิวมานี่เลยอ่ะ โอ้โห ใครมีแบบใครยังหาตัวการบินแบบโหดๆนะ ผมก็แนะนำเป็นตัวนี้แหละ โอเคครับ มาทุกคน ชนะว่ะ เราเราก็ไต่ไต่ขึ้นไปเรื่อยๆนะ โอเคสำหรับทีมนี้ โอ้โห สองพี่น้องว่ะ ครบด้วย เราก็สู้ดิครับ เพราะว่าเราไม่ได้ไง อิจฉา ขอ ขอจัดการหน่อยแล้วกันนะ โอเค ปิโก้ลุยเลยไอ้หนู มาครับผมทุกคน นี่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  auto คูณสอง รอ ปุ๊บปุ๊บ กด auto คูณสองไปเลย มาดูกันครับว่าเราชนะได้หรือเปล่านะ Goblin Slayer ต้อง ต้องแบบว่าจัดการธาตุไฟให้ได้นะ เฮ้ย ตัวบินเขามาแล้ว หมักลุกไป ผมกด item ปุ๊บปุ๊บ แล้วก็ปล่อยทุกอย่างครับ มีอะไรก็กดใส่ไปให้หมด โอเค โอเค มา นี่เพื่อนส่งเจ้าเบานี่มา โอ้โห เบานี่ตายเลย ไอ้เบาตัวเมื่อกี้เนี่ย คือแบบไม่ ไม่ ไม่ค่อยจะแนะนำให้ใช้แล้วนะ เพราะว่ามันเป็นตัวที่เก่าแล้วนะครับผม ไปใช้ตัวแบบใหม่ๆจะดีกว่านะ เออ โอเคครับ เดี๋ยวผมพัดไปเลยแล้วกันนะ จะได้แบบว่าจบไวไปเลย โอเค กดมาดิเขากด item เหรอ ผมก็กดคืนไปเลยแล้วกันนะ อ่า เรียบร้อย เออ แตกเลยครับผม จังหวะนี้ ฟึบ ก็เป็น Slayer แทงดาบ แทงดาบ จิ้มจิ้ม โอเค มา ทุกคนตาต่อไปเลยครับผมมา ตาสุดท้ายแล้วปะอ๋อ อีกสองตาสุดท้าย โอ้โห อามาแม็ก คุณพระ ทำไมเขายังมาอยู่ทองอ่ะ อุ้ย ทีมนี้ โอ้โห ทุกคน ถ้าทีมนี้เนี่ยไปอยู่ยุคตะก่อนนะ คือแบบโหดนะ ผมบอกให้ เนี่ย ตัวแบบโหดๆเลยอะ แต่ว่ายุคนี้เนี่ยมัน มันคือยุคสมัยใหม่แล้วว่ะ <laughs> เออ มันก็ต้องแบบว่าตัวใหม่ๆแล้วนะทุกคน โอเค ผมก็ใช้ auto คูณสองไปเลยแล้วกันนะ นี่นะ โอ้ทุกคนผมเนี่ยดูดิไอ้บาวนั้นน่ะไม่ใช่บาวดิไอ้เจ้าเอ็ดเวิร์ดตัวนั้นเนี่ยคือแบบสมัยก่อนมันเท่มากนะทุกคนคือเป็นร่าง Black อะมันมาพร้อมกับไอ้ตัวมูนปะที่มันเป็นแบบมูนจานล่อนน่ะ <laughs> จานล่อนมูนขี่อะไรอะทุกคนเขาเรียกว่าอะไรวะ airboard หรือว่าอะไรนั่นแหละตัวนั้นก็แบบโหดนะโหดนะเลยคือผมยกให้แบบว่าโคตรจะโหดอะไอ้พวกตัวเอ็ดเวิร์ดอะทั้งแบบเอ็ดเวิร์ดขี่รถแล้วก็เอ็ดเวิร์ดที่มันจะเป็นเหมือนแบบ รถเป็ดอะไรสักอย่างนะทุกคนโอเคทีมนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าเขาแบบ เนี่ยสองตัวเนี่ยแบบเป็นร่าง hyper max นะจะถือว่าโหดมากเลยนะครับผมทุกคนโอเคแต่ว่าเขา max แค่ชินจังไงก็เสร็จโจอย่างผมดีครับเฮ้อมา โอเคครับเดี๋ยวผมลองปล่อย Goblin Slayer ไปตัวเดียวจะยืนไหวหรือเปล่านะลองดูนะครับผม เพราะว่าเราเจอนักบวชหญิงไงเราก็ต้องมาดูกันว่าใครจะเถื่อนกว่ากันนะ โอเคลองโอ้ Goblin Slayer โดนอะไรเนี่ยน่าจะโดนเจ้าปืน shotgun หรือเปล่าเพราะว่ามันชนะทางธาตุนะครับ โอเคทุกคนผมก็ลองดูนะว่าจะไหวหรือเปล่าแค่ตัวเดียว มาดิเรามาดูกันฝั่งนู้นหมด วี เอส เจ้า Goblin Slayer ตัวเดียว เอื้อเอื้อเอื้อมาโคตรจะถึกมหาถึกเลยนะครับผม นี่ดูดิโอ้โหถึกมากแต่ว่าพอดีกว่าเออปล่อยตัวอื่นด้วยโอเค เมื่อกี้ก็คือแบบว่าลองดูเฉยๆนะว่ามันจะยืนได้นานขนาดไหนนะทุกคน โอเคครับปล่อยไปจรวดปิ้ว เรียบร้อยโอเคโอเคแล้วก็ปล่อยเจ้านี่ครับผมบาวนักมายากลนะตัวผมแบบโอ้โหคือแบบมีตัวใช้แร่สองตัวแบบสองตัวเลยอะเยอะๆอะ โอ้ยโอ้ยไหวหรือเปล่าก็ต้องไหวต้องไหวแหละเนาะอืม นี่นี่เออแผงหลังก็โดนไปดีครับ โยมิก็ต้องโดนเจสสิก้าของผมสอยสอยไปนะเพราะว่ามันแพ้ทางธาตุกันนะครับผมแต่ว่าเจสสิก้ามันใหม่กว่าไงเออแล้วก็ skill ของมันก็ถือว่าดีนะถ้าแบบยิ่งเจสสิก้ามี buff วิ่งไวอีกเนี่ยผมบอกได้เลยนะว่าติด meta โคตรจะนานเลยนะขนาดที่ไม่มีแบบไอ้นี่นะมันก็ยังติด meta เลย โอเคครับกด auto คูณสองไปเลยชนะ เรียบร้อยทุกคนต้องเรียบร้อยแล้วจังหวะนี้ไอเมอรี่เหรอป้อมเมอรี่ วี เอส ป้อมแซลลี่ปกติอื้ออื้อปล่อยซอสมาก็แตกไปเรียบร้อยโดนไอ้บาวเนี่ยงัดหน้าเขาให้นะโอเคครับผมทุกคนก็ประมาณนี้นะสำหรับการอัปเดตของ ไอ ดี สอง ของผม โอเคทุกคนก็ไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ